ยงยอนได้บอลบิลโรซิมาได้บอลยิงไกลลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสมพรยศออกมาแล้วที่สาเหตุที่บิลร้องไห้เจ้าตัวเปิดเผยบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลูกชายของบิลโรซิมานะครับ นะครับแล้วสามารถที่จะทำประตูได้ในวันเกิดของลูกชายก็ขอมอบเป็นของขวัญนะครับ นี่ครับ จังหวะเปิดบอลจังหวะนี้บอลเข้าประตูไปสมพรยศที่ออกมาไกลครับกลับไปไม่ทันแล้วเลยครับ โอ้ มันจะเป็นอะไรที่ช็อกแฟนๆทั้งท่าเรือแล้วก็เชียงรายเหมือนกันนะครับแต่ยังดีที่จังหวะนี้ถอยทันครับสมพร โอ้ถึงถ้าเข้านี่แฟนท่าเรือช็อกแน่ๆเลยครับ แล้วน่าจะได้เห็นช็อตบิลโรซิบ้าร้องไห้อีกช็อตแน่นอนครับ
โอ้โห
แต่ยังดีนี้ถอยไปปัดทันครับสมพร เกือบจะเป็นวันที่สมพรเอง
โอ้โห
ไม่ใช่วันที่ดีของเขาแล้วเหมือนกันยังดีช็อตดีที่ปัดได้ครับ